วัดคงคาเป็นชื่อเรียกขานแต่ดั้งเดิมของวัดคงคาภิมุข วัดคงคาภิมุขเป็นวัดโบราณที่สำคัญของเมืองตะกั่วป่า ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้า ชื่อเรียกของวัดนั้นถูกเปลี่ยนมาใช้ชื่อใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม สิ่งก่อสร้างที่โดดเด่นและมีความสำคัญของวัดคือพระอุโบสถ รูปทรงจั่ว หลังคามุงด้วยกระเบื้องลูกฟูก มีปีกนกสองข้าง เป็นโบราณสถานที่สำคัญ ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานรูปปั้นที่ชาวตะกั่วป่าเรียกขานว่า พ่อท่านเจ้าฟ้า ซึ่งมีรูปลักษณะเป็นศิลปะแบบพื้นเมือง ชาวตะกั่วป่าเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสำคัญคู่บ้านคู่เมือง สิ่งที่โดดเด่นสะดุดสายตาเมื่อมาถึงวัดคงคาภิมุขนอกจากพระอุโบสถคือพระพุทธเจดีย์ที่ภายในบรรจุพระธาตุ นอกไปจากนั้นภายในบริเวณวัดยังมีสถูปเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุของพระสมบัติยานุรักษ์หงส์ณนคร อดีตจางวางคลังเมืองตะกั่วป่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเคยใช้ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา สิ่งต่างๆเหล่านี้หลอมรวมกันทำให้วัดคงคาภิมุขมีความสำคัญ เป็นวัดโบราณที่ควรค่าต่อการแวะไปสัมผัสเมื่อมาถึงเมืองตะกั่วป่า
สวัสดีครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่วัดคงคาภิมุขนะครับก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้รับชม วี ดี อาร์ นะครับประชาสัมพันธ์วัดคงคาภิมุขนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ครับเราพามาอยู่กันที่วัดคงคาภิมุขเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของเมืองตะกั่วป่านะครับวัดคงคาภิมุขถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับนอกจากนี้วัดคงคาภิมุขยังถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวที่ใครไปใครมาตะกั่วป่าก็จะต้องแวะมาเยี่ยมชมที่วัดคงคาแห่งนี้ครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากเจ้าอาวาสวัดคงคาภิมุขครับที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับเรานะครับถึงความเป็นมาของวัดคงคาภิมุขและท่านยังให้โอกาสกับเรานะครับได้เยี่ยมชมบริเวณวัดด้วยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันเลยครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่กับพระครูนันทปัญญากรเจ้าอาวาสวัดคงคาภิมุขครับเดี๋ยวเราจะนิมนต์พระคุณเจ้านะครับได้พาพวกเราได้เยี่ยมชมบรรยากาศภายในวัดครับกราบนิมนต์ครับ พระอาจารย์ครับสังฆทานตรงนี้ไว้สำหรับอะไรครับอาจารย์
ไว้ให้โยมที่มามาทำบุญ
ครับ
ก็ทำตามจิตศรัทธากี่บาทก็ได้ เด็กก็ถวายได้ผู้ใหญ่ก็ถวายได้เพราะว่าไม่ได้กะเกณฑ์ในราคา
ครับผมก็สามารถที่จะทำบุญตามจิตศรัทธาได้เลยนะครับ
ทำบุญ ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นเหรียญเหรียญของพระท่านเจ้าฟ้า ไว้บูชา สร้างมาหลายรุ่น หลายปีแล้วก็อยู่ในนี้
ครับผม ก็มีราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแตกต่างกันออกไปนะครับ
ราคาก็ไม่แพงครับเก้าสิบเก้าบาท
ทุกท่านสามารถที่จะทอนเพื่อไปบูชากันได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนตรงนี้เป็น
ดอกไม้ธูปเทียนก็ตามจิตศรัทธาอีกนั่นแหละ เนี่ยหยิบได้ตามสบายเลยนี่ก็คือตามจิตศรัทธา
ทางวัดก็จะมีการเตรียมดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้ให้ไม่ได้กะเกณฑ์ในเรื่องของราคานะครับ
ครับ ไม่ไม่ได้กะเกณฑ์
แล้วก็เราก็จะไปตรงนั้นด้านหน้าใช่ไหมครับเป็น
ครับ
วิหารใช่ไหมครับ
ใช่วิหารพระท่านเจ้าฟ้าพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ เก้ารูป
เก้า
เก้าองค์
วิหารตรงนี้ประดิษฐานหลวงพ่ออะไรบ้างครับอาจารย์
นะครับตรงนี้คือพระพุทธพ่อท่านเจ้าฟ้าหรือสมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้าคือนี่รูปนี้เป็นรูปจำลอง อ่าหล่อในพศสองพัน ห้าร้อยสิบสอง
ครับ
อ่าพ่อท่านคล้ายมาพุทธาภิเษก ครับนี่ องค์นี้คือ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี อ่า ถัดไปก็ หลวงปู่สงฆ์ครับ แล้วถ้า รูปนี้ก็หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับโคราช ถัดไปก็อดีตอดีตนะครับนี่คืออดีตเจ้าวาดพ่อท่านลุ่ง ถัดไปครูบาศรีวิชัยครับเชียงใหม่ อ่านี้อดีตเจ้าวาด พ่อท่านทิ้งนะครับพระครูอัตนวการ ทีนี้ก็มารูปนี้ก็คือนี่พ่อท่านพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ แล้วก็ถัดไปคือหลวงปู่ทวด แล้วก็ถัดไปนั้นอ่าพ่อท่านรัฐวัดกระเปาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี้ก็ จาตุคามแล้วก็อันนี้เป็นที่ลอยลอยเทียนเป็นการทำบุญ ประจำวันเกิด วันเกิดก็ลอยตามสีนะครับ
ด้านข้างตรงนี้ครับเจดีย์สีทองอยากจะให้พระอาจารย์ได้พาพวกเราไปเยี่ยมชมกันสักนิดหนึ่งครับ
อืมได้ ถ้ารอบข้างนี้มันจะเป็นรูปของอ่าคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทุกปีเลยครับ คือจะมีทุกปีเป็นหลักคำสอน และภาพด้านข้างนี้ก็เป็น เทพสี่สี่องค์ครับ
ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับอาจารย์เป็น
นี่เป็นพญายมครับ อันนี้ติดด้วยกระเบื้องเบญจรงค์ครับเอามาตีตีแล้วก็ติดมาทุบพระพุทธรูป
องค์ต่างๆ บรรยากาศเงียบสงบ
สี่สมัยเลยครับ
ยังไงเอ่ย
ของไอ้นั่นของของคนจีน
ครับ
เพราะรูปนี้สร้างสร้างพระแบบทรงจีนเพราะว่าชาวตะกั่วป่าเราเน่ะส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีน
ครับ
แล้วก็ถัดมา ก็ ไม่รู้มันเป็นสมัยไหนแล้วนะ มันสี่สมัย
ครับอ๋อ
ลพบุรีสุโขทัย
แล้วพระองค์ตรงกลางพระประธานตรงนี้คือพระอะไร
วันเสาร์ครับ
พระวันจำวันเสาร์
ประจำวันเสาร์ตรงกลาง
พระองค์นี้ครับพระอาจารย์ดู
นี้โยมเข้ามามาถวายครับคุณโยมที่ภูเก็ต
มีชั้นบนด้วยใช่ไหม
ขึ้นชมข้างบน
ข้างนอกว่าสวยงามสีทองอร่ามแล้วข้างในระยิบระยับนะครับโอ้โห ระยิบระยับเกล็ดแก้วแพรวมณีมากๆเลยครับ
ข้างบนก็เป็นที่บรรจุพระธาตุ
ครับ
แล้วก็มี พระพุทธรูปรัตนโกสินทร์นะครับสี่ด้าน ด้านบนนั้นเป็นที่บรรจุแต่ยังไม่ได้บรรจุพระธาตุ
ครับ
แล้วก็รูปภาพทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติของพระพระพุทธเจ้า
โอ้
ตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ได้ปรินิพพานแสดงธรรมแล้วก็จบด้วย ปรินิพพานนะครับ
ตะกั่วป่าบ้านเรานะครับก็ไม่แพ้จังหวัดอื่นหรือว่าที่อื่นเลยนะครับประติมากรรมต่างๆสวยสดงดงามครับก็จะมีในพวกของเบญจรงค์เครื่องลายครามต่างๆมา เสริมกันด้วยนะครับนอกจากจะเห็นภูมิทัศน์ของวัดแล้วด้านหลังก็จะเห็นแม่น้ำด้วย
แม่น้ำตะกั่วป่า
ตอนนี้เราอยู่กันภายในพระอุโบสถของวัดคงคาภิมุขครับเดี๋ยวจะเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่าอยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงความเป็นมาหรือว่าเล่าเรื่องราวของพระอุโบสถนิดนึงครับ
อุโบสถนี้ก็เป็น อุโบสถเก่าแก่ นาน ก็ในบันทึกนั้นคือบันทึกไว้ว่าพศสอง พันสามร้อยห้า แต่โดยหลักฐานจริงๆอุโบสถนี้จะไม่ไม่ทราบว่า ฝังลูกนิมิตปีไหนคือไม่รู้
ครับ
แต่ตอนอาตมาภาพมาอยู่ก็คือมาบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่
ครับผม
คือก็มาต่อเติมกนกลายปูนป้าน แล้วองค์พระประธานในอุโบสถนี้ก็ เป็นพ่อท่านเจ้าฟ้าหรือสมเด็จพ่อท่านเจ้าฟ้า ตามหลักแล้วก็คือพระพุทธเจ้า แต่เราทั้งหลายเรียกตามตามความเคยชิน
ครับ
ของการที่ว่าเจ้าอาวาสถ้าอายุมากอยู่นานก็จะเรียกพ่อท่าน ก็คิดว่าพ่อท่าน พระพุทธรูปอยู่นาน ก็เลยเรียกพ่อท่านเจ้าฟ้า แต่คำว่าเจ้าฟ้านี้ถ้าดึงไปตามประวัติ ก็ได้ฟังคำเล่าลือกันมา ว่ามีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ มาบวชที่วัดคงคา แล้วก็ปั้นรูป พระพุทธรูปเล็กๆไว้รูปหนึ่ง แล้วทีนี้ก็ตั้งชื่อว่า พ่อท่านเจ้าฟ้า ก็มีชาวจีนคนหนึ่ง มากราบสักการะขอพร บอกว่าถ้าลื้อทำให้ว้ารวย ว้าจะมาทำให้ลื้อใหญ่ แล้วคนจีนนี้กลับไปก็มีฐานะร่ำรวยมั่งคั่ง ก็เลยเอาพระพุทธรูปที่ว่าเป็นพระท่านเจ้าฟ้ารูปเล็กมาในอุโบสถแล้วก็ปั้นปูน กอบขึ้นเป็นรูปใหญ่ดังที่เห็นอยู่ด้านหลังของอาตมาภาพ คือเป็นพระประธานอุโบสถ แต่เรียกว่าพ่อท่านเจ้าฟ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านหน้าของวิหารหลวงพ่อแช่มครับ เดี๋ยวเราจะให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงความเป็นมาว่าทำไมถึงได้นำวิหารหลวงพ่อแช่มมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ นี่ก็หลวงพ่อแช่มรูปองค์นี้ก็คือ ญาติโยมที่ในภูเก็ตเขาสร้าง แล้วถวายสมเด็จพระเทพไว้ว่าให้ เอาไปถวายวัด แต่ว่าภายในห้าปีนั้นนะคือ ไปหาที่ไหนก็ เขาไม่ไป
อ๋อ
คือกองเลขาบอกว่าไปที่ไหนก็เห็นแล้วก็ไม่พอใจคือไม่ชอบ
ครับ
ก็เลยก็มีเหตุ เลขามาที่วัดมากราบ แล้วพอกราบแล้วก็บอกคุยกับผมว่า มีมีสมเด็จพระเทพ บอกว่าจะหาวัดถวายหลวงพ่อแช่มทีนี้ผมบอกว่าดีเลยท่านแกบอกว่าคณะถวายที่นี้ก็ ท่านก็กลับปรึกษากับสมเด็จพระเทพ ก็บอกว่าพระเทพบอกว่าถวายวัดคงคาเลยก็เลยวันที่ว่าสมเด็จพระเทพเสด็จในวันที่สิบสี่บ่ายโมง ก็นำหลวงพ่อแช่มมาถวายพร้อมกับ มาวางศิลาฤกษ์ พระมหาเจดีย์ตะโกลาเพราะตั้งชื่อพระเจดีย์ตะโกลา
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังจากพระอาจารย์ครับว่าเป็นบ่อน้ำอะไรและมีความเป็นมาอย่างไรครับ อาจารย์ครับ
บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำโบราณเป็นบ่อน้ำคู่วัด ที่เขาขุดไว้ใช้คนที่จะมาวัดคงคานี้คือเป็นคนทุ่งใหญ่โคกเคียน จะมาทางน้ำคือทำสะพาน ปีนึงก็ทำสะพานครั้งหนึ่งแล้วก็คนข้ามแล้วแรกๆนี้ก็ข้ามเรือ ข้ามเรือมาวัดก็มาถึง ก็มาล้างเอาล้างเท้าที่น้ำนี้แต่ปัจจุบันบ่อนี้เขาเรียกเป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนทั้งหลายเขาเรียกกันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีคำ วัดคงคาทาราไหลใต้ผู้ใดคิดได้กินไม่รู้สิ้น คือเป็นคำที่คนโบราณเขาพูดไว้
อืม
ครับ
ตอนนี้ด้านในยังมีน้ำหรือว่าบ่อแห้งแล้ว
มีมีมีน้ำมีน้ำแต่ปิดไว้เพราะว่ากลัวเด็กตกลงไปครับก็เลยต้องปิด
อ๋อ นี่คือเดิมเท่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เดิมนู่นลึกลงไปสี่ท่วมคน
ลึกลง โอ้
ครับเพราะว่าตรงนี้อ่าตรงนี้ธรรมดามันลุ่มลงไป อ่าสี่ทุ่มคนเท่ากับเท่ากับแม่น้ำ เพราะ
อ๋อ
อาตมาภาพก็ ยกเขื่อนขึ้นเขื่อนดินแล้วก็ดูดดินในแม่น้ำใส่ ถม
ถมตรงนี้
ถมด้านหน้านี้ก็เลยยกบ่อขึ้นมาเติมท่อขึ้นมาจนได้ระดับนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ณพระบรมรูปทรงม้าครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดคงคาภิมุขครับ
ริเริ่มเลยก็คืออ่านตามประวัติของเมืองตะกั่วป่า ว่ารัชกาลที่ห้าทรงประพาสผ่านหน้าวัดคงคา ก็เลยก็คิดว่าเออก็อยากจะสร้าง รัชกาลที่ห้าทรงม้าไว้ เป็นที่ระลึกนึกถึงในการเสด็จเยือน เมืองตะกั่วป่า แล้วก็เป็นที่กราบสักการะของประชาชน ชาวไทยทั้งหลายที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์ รัชกาลที่ห้าก็มีโยม ผู้อุปถัมภ์ก็คือคุณวรภาธีรสารและคุณชดชัดพงษ์ช่วยร่วมกันสร้างและส่วนตัวฐานนี่ก็คือโยมอุไรวรรณกุลวณิช เป็นผู้ร่วมบริจาคช่วยเหลือในการก่อสร้าง
ตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับเราอยู่กันที่ด้านหน้าของพระเจดีย์นะครับแล้วก็ด้านหลังของเรานะครับเราจะเห็นในเรื่องของบรรยากาศของวัดนะครับก็จะมีพระเจดีย์ของวัดคงคาภิมุขมีพระอุโบสถมีพระบรมรูปทรงม้าและบรรยากาศของวัดในภาพรวมนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับสำหรับใครที่มาก็จะมาถ่ายภาพตรงนี้เพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็อวดภาพสวยๆกันผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของตะกั่วป่าสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวที่วัดคงคาภิมุขนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มีความประสงค์หรือมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่วัดคงคาภิมุขได้เลยนะครับมาร่วมทำบุญกันที่วัดได้เลยนะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนี้แล้วนะครับเราจะต้องจากกันไปแล้วต้องขอกราบคำว่ากราบนมัสการลาพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร